โคกหนองนานะครับ บ้านห้วยหว้าตำบลห้วยบงอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับ เจอหิน เต็มๆเลยนะครับแปลงนี้หินเป็นข้างล่างเป็นพลานหินหมดเลยครับ เก็บงานสุดท้ายแล้วครับ ใกล้เสร็จแล้วครับ นี่ครับพื้นที่ นี่คลองไส้ไก่นะครับข้างหลังนู้นจะเป็นสระนะครับนู้นนะครับแล้วก็ นี่ข้างหน้านะครับ อันนี้หินที่เอาขึ้นมาได้เป็นบางส่วนนะครับ เนี่ยครับอันนี้เป็นสระน้ำนะครับ นี่ต้นประดู่ ขุดอ้อมไว้ครับแล้วก็เดี๋ยวต่อไปก็อาจจะทำเป็น ท่าน้ำนะครับนี่ขุดเสร็จนี่ฝนจะมาเลยนะครับเนี่ย เสียงฟ้าร้องครับ ฝนตกหนักมากครับชัยภูมิ เนี่ยครับ เป็นหินนะครับเป็นหิน เก็บงานมาสุดท้ายแล้วครับ ทีมงานนาคมณีเกี้ยวทรัพย์ขุดโคกหนองนานะครับ0654196588 0654196588 ยินดีรับใช้ทุกท่านเสมอครับ นี่เจาะบาดาลไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดินพามาดูอีกฝั่งหนึ่งครับ นี่ขุดคลองนะครับอันนี้เป็นตัวที่เจาะบาดาลไว้นะครับ ที่เจาะบาดาลตรงนี้ก็ ตรงเอาต้นไม้ไว้นี่ก็จะทำเป็นเนินปลูกบ้านนะครับ นี่ขุดคลองครับขุดคลองฟรีฟอร์ม ติดต่องานขุดได้นะครับ 0654196588 ครับ 0654196588 นาชัยภูมินครราชสีมาขอนแก่นอีสานเรานะครับ นี่เก็บงานนะครับ เสร็จแล้วครับผม เราเจอสังเกตดูจะเป็นหินตลอดแนวนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับขุดได้ครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวต่อจากนี้ก็จะเป็นการปลูกต้นไม้แล้วก็ห่มฟางนะครับ แล้วก็ นำพันไม้มาลงครับ ให้เก็บกองหินไว้ให้นะครับ เดี๋ยวได้เอาเป็นส่วนประดับส่วนอะไรครับ 0654196588 นะครับ 0654196588 ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ